เหล่านี้มันก็อยู่ในดินในอากาศนะครับ ตามปกติของมันแต่เมื่อใด ที่ต้นของเรานั้นอยู่ภาวะอ่อนแอจากที่รากก่อนแล้วก็สู่ลำต้นนะครับถ้าหากถ้าหากว่าเราไม่รีบรักษา มันก็จะเข้าไปสู่ระบบ ลำต้นแล้วก็เข้าไปทั่วร่างนะครับของพืชก็จะทำให้พืชของเรานั้นยืนตายทั้งต้นเมื่อเราพบเราสังเกตเราเห็นเราก็รีบจัดการนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เริ่มเข้าสู่ช่วงแล้ง สิ่งที่เกษตรกรทั่วไปทำก็คือตัดหญ้าให้โล่งเตียนนะครับตัดหญ้าให้โล่งเตียนนี้ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่เราจะต้องใช้ประโยชน์นั่นก็คือเรา ใช้เพื่อที่จะสำรวจว่าบริเวณโคนต้นเหล่านี้ มันมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาเบียดเบียนต้นไม้ของเราที่ปลูกหรือไม่ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดู รากเน่าโคนเน่าที่เกิดขึ้นกับ อะโวคาโด นะครับ ตรงเหล่านี้สิ่งที่เรามองเห็นก็คือ นะครับ เราก็จะดูบริเวณโคนต้น นะครับดูบริเวณโคนต้น โคนต้นเหล่านี้เห็นไหมครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันจะมีลักษณะ เหมือนคนก็คือฟกช้ำมันจะมีผิวคล้ำนะครับ มันจะมีผิวคล้ำๆ นะครับแต่นี่คือข้างบนนี่ผิวปกติ นะครับข้างล่างก็จะผิวคล้ำลักษณะอย่างนี้แล้วก็จะมี จุด ขาวๆเกิดขึ้นนะครับน่าจะเป็นพวกน้ำยางน้ำยางมันไหลออกมาลักษณะเช่นนี้นะครับเกิดบริเวณโคนต้น ลักษณะการปลูกของเรานั้นเราก็ได้เตรียมตัวแล้วนั่นก็คือเรามีการยกโคก ขึ้นสูง ประมาณหนึ่งศอกนะครับนี่เป็นอาการปกติที่มันเกิดขึ้นกับอะโวคาโดนะครับเกิดขึ้นแทบทุกสายพันธุ์เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราปลูกต้นอะโวคาโดได้ เราก็ปลูกต้นทุเรียนได้ ก็เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับต้นทุเรียน โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับต้น อะโวคาโดนั้นมันก็เกิดขึ้นกับต้นทุเรียนเช่นเดียวกัน เราก็รักษาเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน นะครับ เนื่องจากว่าบริเวณนี้เป็นที่ลุ่ม เป็นการดัดแปลงที่นาขั้นบันไดแปลงนี้เป็นแปลงที่อยู่ล่างสุดรองรับน้ำนะครับ มันก็จึงเกิดปัญหานี้ วิธีแก้ไขก็คือเราก็ใส่ไตรโคเดอร์มาเป็นประจำทุกๆครั้งที่เราให้ปุ๋ยนะครับแต่ถ้าต้นมันอ่อนแอมันก็เกิดเป็นธรรมดาของมันทีนี้ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเราจะทำอย่างไร วิธีการก็ไม่ยากครับเราก็ใช้ น้ำหมัก นะครับชีวภาพน้ำหมักชีวภาพของท่านมีอะไรท่านก็ใช้อันนั้นเราก็พัฒนาน้ำหมักนั้นผสมกับน้ำมะพร้าวเทียมนะครับน้ำมะพร้าวเทียมก็ทำได้ไม่ยากนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับผมก็ใส่ ในบัวรดน้ำมาแล้วนะครับเราก็ราดรดไปเลย นะครับ ตอนนี้เราจะยัง ไม่ใช้ ในมีดในการถากผิวถากอะไรนะครับเราจะกำจัดเชื้อให้มันอ่อนลงไปซะก่อน นะครับ หรือถ้าจะถากโดยใช้มีดใช้อะไรนี้ท่านจะต้องทำเป็นต้นสุดท้าย นะครับแล้วก็จากนั้นก็ทำความสะอาดมีด นะครับวันหลังเราก็ค่อยมาบำบัดรักษาต่อไปนะครับว่าหลังจากที่เราระงับการแพร่ของมันเรียบร้อยแล้วนะครับให้มันแห้งแผลแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาจัดการแผลต่อไปนะครับว่าทำอย่างไร นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของ โรครากเน่าโคนเน่า นะครับเพราะฉะนั้นผิวของมันนั้นจะบุบ จะยุบลงไปนะตามปกติ อันที่สองก็คือ สีของมันนั้นจะออก คล้ำๆนะครับเหมือนกับมีสีดำผสมกับสีน้ำตาลนะครับบุบยุบลงไป นะครับเกิดขึ้นบริเวณโคนต้นบางครั้งก็มียางไหลบางครั้งก็ไม่มียางไหลแล้วแต่ว่าอาการนั้นจะสาหัสสากันอะไรขนาดไหนถ้าเราพบตั้งแต่ต้นเราก็จะสามารถรักษาได้ง่าย นะครับหากท่านมีเชื้อไตรโคเดอร์มา ที่ท่านเตรียมเอาไว้แล้วก็มารดก็ได้นะครับก็สามารถรักษาได้เช่นเดียวกันนะครับมาดูต้นอะโวคาโดอีกต้นหนึ่งนะครับที่ป่วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันมี อะไรขาวๆเกิดขึ้นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วบริเวณด้านข้างของมันนะครับเห็นไหมครับ มันมีการยุบตัวลงไป นะครับแต่ว่าผิวยังไม่เป็นสีน้ำตาลแต่มีการบุบการยุบ บริเวณลำต้นด้านข้างนะครับทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับมีการบุบยุบลงไปอย่างนี้แล้วก็ทิ้งคราบสีขาวเอาไว้ นะครับเกิดบริเวณที่ใกล้ชิดกับโคนต้นนะครับและจุดหนึ่งนั้นนะครับตรงบริเวณด้านบนนั้นเริ่มที่จะแตกอ้าแล้วตรงนี้นะครับเริ่มจะลุกลามไปแล้ว ถ้าพบเห็นเช่นนี้นะครับเราก็แก้ไขเช่นเดียวกัน ตอนนี้เราจะระงับอาการเบื้องต้นก่อนด้วยการที่เราจะใช้น้ำหมักชีวภาพนะครับ น้ำหมักชีวภาพนี้ก็จะกำจัดราพวกไฟทอปเทอร่านะครับ เราพบเราเห็นแล้วก็นำมาใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เชื้อราไตรโคเดอร์มานี้มันก็จะมีในน้ำหมักชีวภาพแล้วนะครับโดยอัตโนมัติ นะครับใครมีน้ำหมักจาวปลวกก็ใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ นะครับ ถ้าหากว่าเราใช้มีดถากมีดถางมีดฟันเปลือกของมันเราก็ทำได้นะครับแต่ว่าเปลือกของมันก็จะถูกทำลายนะครับเชื้อโรคก็เข้าไปได้ง่าย นะครับผมก็เคยทำมาแล้ว ทีนี้ถ้าหากว่าเรารดอย่างนี้เราก็กำจัดเชื้อที่อยู่ในดินบ้างกำจัดเชื้อที่อยู่ติดเปลือกบ้างนะครับบางส่วนให้ละลายให้หายไปแต่ทีนี้ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะครับ ยังต้องทำอีกหลายครั้งถ้าหากว่าเป็นมากอย่างนี้บางทีเราจะต้องใส่ทุกๆสามวันนะครับพออาการดีขึ้นเราก็ใส่ห่างออกไปเป็นทุกเจ็ดวันก็ได้ นะครับถ้าหากว่า มันมีเปลือกใหม่เกิดขึ้นก็แสดงว่าอาการของมันนั้นดีขึ้นแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในอะโวคาโด ทุเรียนยางพารา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีน้ำหมักพวกนี้เราก็สามารถที่จะนำไปใช้ในไม้ผลของเราได้รวมถึงยางพาราด้วยนะครับใครก็จะทำให้เราประหยัดรายจ่ายนะครับการใช้ชีวภาพนี้ไม่ทำให้เชื้อโรคดื้อยา นะครับมันจะควบคุมกันไปควบคุมกันมาให้อยู่ภาวะที่พอเหมาะนะครับคราวใดที่ต้นทุเรียนของเราอ่อนแอมันก็ต้องเกิดโรคเป็นธรรมดานะครับ อย่างนี้เราก็สามารถที่จะใช้ มือหัก หรือใช้มีดตัดก็ได้แล้วก็ผ่าดูข้างในของมันว่ามันมีหนอน จริงหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ถ้าหากเกิดบริเวณลำต้น นะครับ หากเกิดบริเวณลำต้นนี้ หากจะตัดก็เสียดายนะครับเราก็ใช้มีดเลาะเลาะเลาะไปตามร่องของมันนะครับ จนเจอ ช่องทางใดช่องทางหนึ่งหรือรูที่มันอยู่เราก็ใช้พวกเชียวไดเชียวท็อก ที่มีก้านเหล็กอยู่ฉีดเข้าไปในรูนั้นได้เลยก็จะทำให้หนอนพวกนี้ตาย และของโรคที่มันเกิดขึ้นกับ ต้นอะโวคาโดของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในไม้ผลของเรา นะครับก็ไม่ได้เกิดเฉพาะอะโวคาโดอย่างเดียวมันก็เกิดกับต้นไม้ไม้ผลหลายๆชนิด อย่างที่ผมเคยกล่าวมาแล้วว่าในทุเรียนก็เป็นยางพาราก็เป็น นะครับเราก็จะรู้ว่าอันนี้เกิดจากอะไรจะใช้อะไรจะใช้วิธีใดปราบ นะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ผลจะเป็นอย่างไรมันก็จะลุกลามต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใช้มีดตัดเหนือแผลเลยก็เห็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะเมื่อเราผ่าดูก็จะเห็นหนอนใสๆตรงนี้ นะครับตรงที่พาดผ่านตรงนี้จะเป็นหนอนลักษณะใสๆนะนี่คือหนอนเจาะลำต้น นะครับ